สวัสดีค่ะทุกคนสมายเองนะคะ วันนี้สมายจะมาพูดถึง 3 สารพิษที่ทุกคนอาจกินไปโดยไม่รู้ตัว จะพบมากในผักจำพวกคะน้ากวางตุ้งแล้วก็กะเพรา ส่วนผลไม้นะคะก็จะพบมากในพวกส้ม ชมพู่แล้วก็ฝรั่งค่ะ ก็จะมีความเสี่ยงทำให้เราเกิดโรคมะเร็งนั่นเองค่ะสำหรับวิธีการป้องกันนะคะ เราควรจะล้างผักผลไม้จำพวกนี้ให้สะอาดเนาะแล้วก็เลือกซื้อจากแหล่งที่ไว้ใจแล้วก็เชื่อถือได้นะคะ ข้อที่ 2 นั่นก็คือสารกันรานั่นเองค่ะ ซึ่งจะพบมากในอาหารหมักดองในอุตสาหกรรม ผลกระทบในร่างกายนะคะ ก็จะไปทำให้ทำลายเซลล์ แล้วก็เยื่อบุกระเพาะอาหาร นอกจากนี้นะคะ ถ้าในกรณีที่มีคนแพ้ก็จะเกิดอาการมีผื่นขึ้น อาเจียนแล้วก็มีไข้ด้วยค่ะ เลี่ยงกินอาหารที่ซื้อไว้นานแต่ก็ไม่เสียนะคะสำหรับข้อที่ 3 นั่นก็คือสารฟอกขาวหรือว่าเรียกอีกอย่างว่าโซเดียมไฮโดรซัลไฟด์จะพบมากในตีนไก่ ปลาหมึก